กับความสุขเล็กๆน้อยๆในการเฮ็ดเกษตรนะครับผม คนที่มักเกษตรก็ เอาไปลองใส่เบิ่งเด้อครับผม นะครับ ปุ๋ยสูตรนี้แหละครับที่ผมใส่อยู่ กับฝักทองก็หน่วยใหญ่อยู่ครับนี่ ต้นใดมันสมบูรณ์มันก็หน่วยใหญ่อยู่ครับนี่ หน่วยนี้ก็ประมาณบ่ต่ำกว่า8โลครับ นี่ เดี๋ยวถ้ามันแก่เราไปลองไปสั่งเบิ่งครับผม หน่วยนี้ครับ ใหญ่อยู่ครับ บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดครับฟักทองปีนี้ นะ บ่ค่อยมีเวลาให้มันเพราะเฮ็ดงานประจำอยู่ งานโรงงานนะครับผม นะครับ เฮ็ดในสิ่งที่เรารัก รักในสิ่งที่เราชอบนะครับผม แล้วเราสิมีความสุขกับมันนะครับผมสวัสดีครับ นี่ครับปุ๋ยที่ใส่ครับผมก็มีพวก โพแทสเซียม0060แล้วก็ ตัว เร่งต้นเร่งดอกเร่งหน่วยครับนี่20 20 20ครับนี่ แล้วก็มีตัวอีกตัวหนึ่งครับ0 0 52 34ครับพวก ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม นะครับผม แล้วก็มีปุ๋ย ป้องกันเชื้อราครับผมนี่ ป้องกันกำจัดโรคพืชครับกันน้ำหมักครับผม น้ำหมักจุลินทรีย์บักพร้าวร่วมครับผม มีแต่น้ำหมักจุลินทรีย์บักพร้าวร่วมนะครับที่เอามา แล้วก็ แคลเซียมโบรอน400ครับนี่ ที่ผมใส่ครับผมบ่ให้หน่วยมันหลุดร่วงครับ นี่เห็นไหมครับนี่ แคลเซียม31โบรอน 1.40 นะครับ สังกะสี 1.40 โบรอน 0.10% นะครับ แล้วก็ปุ๋ย เม็ดครับผม16 16 16แล้วก็แคลเซียมอีก 2.3% นะครับผมนะ พอมาละลายน้ำ ครับละลายน้ำ แล้วก็เอาไปฉีดใส่ตรง โคนเขานะครับผมนี่ เราใส่ถังแล้วเราไป เอาหัวมันนี้ออกครับผม ปล่อยน้ำลงเลยใส่ในตรงแถวๆโคนเขาครับแค่นั้นแหละครับ ถ้าไปใส่เม็ด มันระเหยหนีครับผม ถ้ามันดินบ่ชุ่มพอมันระเหยหนีเปลืองปุ๋ยครับผม ใส่แบบนี้มันซุ่ม ลงดินเลยพืชได้กินทันทีเลยครับ3 มื้อก็ได้กินแล้ว มาบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับคนนักเกษตรครับสวัสดีครับ จริงครับในป่าหญ้าก็มีแนวกินนะครับนี่ ปลูกแนวกินไว้ครับนี่ เป็น บักแตงโมกำลังทดสอบครับผม เขาว่าเป็นพืชทนแล้งอีกชนิดหนึ่ง ก็เลยมาทดลองปลูกไว้เด็ดยอดมันแล้วแตกออกมา2ยอดครับ ต้นละ2ยอด ทดลองมึงครับปลูกแซมกับ ปลาฝักทองครับผม ปลาบึกอื้อนี่ครับผม แถวนี้ก็นับได้80หน่วยครับ บ่ค่อยงามปานใดตายหลายอยู่ นี่ครับ ปลูกเอาเชี่ยละหน่วยนะครับนี่ ปลูกเอาเชี่ยละหน่วยนี่ครับ นี่ฟักทองของเรา นี่ครับบ่ค่อยงามปานใดครับฟักทอง ขาดน้ำครับขาดน้ำ กำลังขึ้นร่อนครับผม ขึ้นนวลครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ในป่าหญ้ามีแต่ฟักทองนะครับนี่ บ่แม่นว่า นี่ครับลี่อยู่ในนี่ครับนี่หน่วยบักใหญ่ครับนี่ ใหญ่บักเอฟเลยครับ หน่วยนี้ก็ประมาณ 5-6 โลได้ครับนี่ นี่ครับมีแต่หญ้าครับ แต่ว่าในป่าหญ้านี่มันมีฟักทองครับนี่ซ่อนอยู่ครับผม เห็นบ่ครับผม อาหยะเลยมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับโอ้ เหยียบบักแตง เหยียบบักอื้อครับผมบักทองครับนี่ อาหยะครับร่องนี้ก็นับได้มือก้อนนี่นับได้100หน่วยครับร่องนี้ หน่วยนี้ครับ โอ้ยบักใหญ่เลยครับหน่วยนี้นี่ใหญ่กว่าหมู่ในสวนเลยครับผมนี่ประมาณน่าจะ8-9 โลเลยครับหน่วยนี้ นี่ครับนี่ อีกหน่วยหนึ่งครับกำลังขึ้นนวลครับนี่ งามงามอยู่ครับนี่ ใหญ่เลยครับนี่5-6 โลเลยครับนี่ หน่วยหนึ่ง เบิ่งที่แล้วครับ ฟักทองเขาก็เริ่มใบแก่แล้วครับผม คุณครับ หน่วยฟักทอง มื้อนี้ก็มาฉีดปุ๋ยครับผม ฉีดปุ๋ยให้เขา ครับนี่ อันนี้น่าสิประมาณอีกจัก อาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้แล้วครับหน่วยนี้ นะครับนี่ ครับกำลังขึ้นนวลแล้วครับนี่ ครับนี่บักใหญ่เลยครับ หน่วยนี้บ่ต่ำกว่า8 โลครับผม ครับ ติดหน่วยดีครับนี่ หลายอยู่ นี่ครับ ฟักทองบ่ค่อยงามปานใดครับ หญ้าก็เต็มอยู่ครับ นี่ครับ ใหญ่อยู่หน่วยนี่ 5-6 โลแล้วครับ นี่ นี่ครับ หญ้าก็หลายครับนี่ ปลูกแบบตามมีตามเกิดเลยครับนี่ นี่แหละครับมีแต่หญ้า เต็มอยู่ มาเบิ่งในป่าหญ้ามีฟักทองบ่ครับนี่โอ้ย นี่ครับ1 2 3 4 4หน่วยครับกองกันอยู่นี่ครับผม นี่ครับอีกหม่องหนึ่งครับผม ใส่ระบบสาย น้ำพุ่งนะครับนี่ หญ้าขึ้นเต็มหมดแล้ว มาเบิ่งหม่องนี้ครับมันมีฟักทองบ่ครับนี่ในนี่ โอ้อาญะเลยครับอยู่ในนี่1 2 3 4 5 6 6หน่วยครับ อยู่นี่นี่6หน่วยก่อน นี่แหละครับนี่ นี่ฟักทอง ว่ามันสิบ่ติดลูกติดหน่วยครับมันก็ติดอยู่ครับนี่1 2 3นี่ครับ แบบนี้นะครับ4 5 6 7แถวนี้ผมนับได้นี่120หน่วยครับผมได้แล้ว130หน่วยครับผม นี่ครับแถวนี้ นี่แหละครับนี่ หน่วยหนึ่งก็ประมาณ3โลขึ้นนะครับผม3โลขึ้นฮอด7โลครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ฟักทองเฮา ครับผม ติดหน่วยดีอยู่ครับ นี่ครับ เบลอเฮอแล้วครับนี่ กำลังขึ้นนวลแล้วครับผม ประมาณอีก เลาะๆสิ้นเดือนมีนานี่ก็จะได้เก็บแล้วครับผมนี่ นี่หน่วยเบลอเฮอเลยครับนี่ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 7นะครับ เดือนมีนานะครับผม วันที่7เดือนมีนาพ.ศ. 2564ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:50 แล้วครับผม แถวนี้ก็นับได้80หน่วยครับ บ่ค่อยงามปานใดตายหลายอยู่ นะครับ ปลูกเอาเคียละหน่วยนะครับนี่ ปลูกเอาเคียละหน่วยนี่ครับ นี่ฟักทองของเรา นี่ครับบ่ค่อยงามปานใดครับฟักทอง ขาดน้ำครับขาดน้ำ กำลังขึ้นร่อนครับผม ขึ้นนวลครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ อยู่ในป่าหญ้ามีแต่ฟักทองนะครับนี่ บ่แม่นว่า นี่ครับลี้อยู่ในนี่ครับนี่หน่วยบักใหญ่เลยครับนี่ ใหญ่บักเอฟเลยครับ หน่วยนี้ก็ประมาณ 5-6 โลได้ครับนี่ นี่ครับมีแต่หญ้าครับ แต่ว่าในป่าหญ้านี่มันมีฟักทองครับนี่ซ่อนอยู่ครับผม เห็นบ่ครับผม อาหยะเลยมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับโอ้ เหยียบบักแตง เอ้ยเหยียบบักอื้อครับผมฟักทองครับนี่ อาหยะเลยครับร่องนี้ก็นับได้มื้อก่อนนี่นับได้100หน่วยครับร่องนี้ ปลูกร่องละ70กว่าหลุมนะครับ นี่เอาเบิ่งหน่วยนี้ครับ โอ้ยบักใหญ่เลยครับหน่วยนี้นี่ใหญ่กว่าหมู่ในสวนเลยครับผมนี่ประมาณน่าจะ8-9 โลเลยครับหน่วยนี้ นี่เลยครับนี่ อีกหน่วยหนึ่งก็กำลังขึ้นนวลครับนี่ งามงามอยู่ครับนี่ ใหญ่เลยครับนี่ 5-6 โลเลยครับนี่ หน่วยหนึ่ง เบิ่งทีละครับ ฟักทองเขาก็เริ่มใบแก่แล้วครับผม คุณครับ หน่วยฟักทอง มื้อนี้ก็มาฉีดปุ๋ยครับผม ฉีดปุ๋ยให้เขา ครับนี่ อันนี้น่าสิประมาณอีกจัก อาทิตย์หนึ่งก็เก็บได้แล้วครับหน่วยนี้ นะครับนี่ ครับกำลังขึ้นนวลแล้วครับนี่ ครับนี่บักใหญ่เลยครับ หน่วยนี้บ่ต่ำกว่า8 โลครับ